แบบ มองแบบไม่ได้กลัวคนเลยครับ
เออ อืมแต่หนูคุยอันนี้เขินไหมเขินไหม
เขินครับผมยิ้มตลอดเลยครับมีเล่นกล้องนะครับตอนนี้ถ่ายไปน้องถอยเหมือนแบบ ไมเคิลแจ็คสันนะครับถอยหลบกล้องครับ
โอ้ยน่ารัก
ใช่ครับผม
เฮ้ยน่ารักจังเลยอ่ะอืมแล้วสูงไหมคะหนูคุยอันสูงไหม
ขาวๆสูงพอๆกับน้องน้องสาวเลยครับนี่เดี๋ยวผมมีนี่
เหรอ
ครับสมส่วนครับสมส่วนครับผม
สมส่วนนะ
ครับ
เออตัวเล็กใช่ไหมคะตัวเล็กๆใช่ไหม
ใช่ครับผม ใช่ครับตัวเล็กๆครับผม
เฮ้ย เฮ้ยคนกับตัวเล็กๆน่ารักกันนะ
ใช่ครับ
สมส่วนเขาอ่ะ
ใช่ใช่ครับผม
เอ้ยน่ารักน่ารักจังเลยอ่ะ
ชาลีพาไปดูผีครับผม
เมื่อวานนี้จริงๆเหรอ ชาลีพาไปดูหนังผีจริงๆเหรอ
ครับผม ไปดูไอ้บ้านผีสิงครับลิบลี่เลยนะครับ
พาคุยอันเนี้ยนะไป
ครับผม
ว้าว
ผีครับผมไปดูผีเลยครับ
ว้ายตายแล้ว
เอ้าจังหวัด
นี่ชาลีกล้าขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
ครับผม
ว้ายแผนสูงนะเนี่ยชาลีเนี่ย
ก็เป็นผู้ชายก็น่าจะเกือบหมดมั้งครับพาสาวไปดูหนังผีแรกๆครับแบบกลัวสาวๆได้แบบมาซบเงี้ย
เขาเรียกว่ากลยุทธ์หรือกลอุบายคะด้วยเล่ห์หรือเปล่าเนี่ยฮะ ชาลีเฮ้ย
ยิ้มเขายิ้มตลอดเลยนะครับไม่แบบไม่แบบ
ชาลีเหรอ
ทุกคนเลยครับสามคนครับไม่มีแบบทำหน้าเหวี่ยงหรือแบบรีบ
เดี๋ยว ถามก่อนถามก่อนถามก่อน
ครับ
เขาอายกันไหมเวลาเขาเจอกันเขาอายกันไหมเขามีการเขินกันหรือเปล่า
เขินครับผมมีคุยอันกับชาลีครับผมส่วนสิงเหอเนี่ยจะดูนิ่งๆครับผมแสบๆนะครับไม่เขินเลยครับจ้องหน้าชาลี
โอ้ เขาจะหนัก เออเขามองตากันหรือเปล่าอ่ะ
เออผมไม่เห็นครับเขาใส่แว่นตาครับคุยอันครับผม แต่ชาลีนี่คือสุภาพบุรุษมากครับผมนิ่งๆสุภาพบุรุษ
เออ อ่าแน่นอนแน่นอนแน่นอนอยู่แล้ว
ก้มเหมือนพี่ตูนบอดี้สแลมนะครับก้มไม่รู้จะก้มยังไงครับแบบเจอสาวเขาก้มทั้งก้มทั้งไหว้แบบโอ้โหสุภาพมาก
ตลอดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
เขินแหละเขินแหละ
นิ่งๆครับผม
ปากดีอยู่แต่หน้าไรหรือเปล่าอ่ะ โอ
ผมว่า
้
น่าจะไม่นะครับผมบุกเดียวขนาดนี้
เขาเดินใกล้กันมากขนาดไหนหรือน้องไก่
ใกล้กันครับผม <coughs> ตอนแรกว่าจะขี่คอแล้วผมแบบเอออย่าขี่ครับผมมันดูจะดูไม่ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเอามาใกล้ๆหน่อยสิมองไม่เห็นอ่ะ
นี่ครับ อ๋อ
ว้ายชัดมาก นี่หนูคุยอันเปล่าตัวใส่เสื้อสีชมพู
ครับผม เขาไม่หยิงเลยครับเขาเดินไปอันนี้เขายิ้มให้สองรอบเลย
อุ้ยน่ารักอ่ะกาย ที่ใส่แว่นตาดำด้วย
ใช่ครับ ก่อนที่ ก่อนเอาเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับถ่ายกับชาลีแล้วคุยอันเขายืนอยู่ข้างเขาก็หันหน้ามามองครับ
เธอยังจะถามอยู่นะว่าใครหล่อกว่า
นะครับ เออก็ต้องเป็นคนนี้อยู่แล้วครับ
คนนี้เหรอคะ ฉันเกลียดจริงๆเลยคนนี้
คนนี้ฟิลเตอร์
ทำไมถ่ายได้นิดเดียวอ่ะหนูไก่
ไม่กล้าไป รบกวนเขามากครับ
อืมเอาล่ะแค่นี้ก็โอ้โหตื่นเต้นกันหนักแล้วในนี้อ่ะ ชาลีตัวหอมไหม
หอมครับผม
หอมเหรอ
หอมครับผม
อืม
ดูเอาจริงๆครับดูสะอาดเรียบร้อยเลยครับทั้งสามคนครับผมดูสะอาดเรียบร้อยเลยครับ
เนาะ อ๋อ
มีเหม็นอยู่คนเดียวครับคือผมนี่นะครับมีเหม็น
เนี่ยเธอยังไม่ตอบเลยเขาเดินชิดกันขนาดไหนอ่ะ
โอ้ยชิดเลยครับ ชาลีเอาง่ายๆคือเป็นผู้นำเลยครับผม เห็นเขาไปยืนตรงเคาน์เตอร์ชาลีทำทุกอย่างนะครับเป็นผู้ชายที่แบบเรียบร้อยผมไปยืนอยู่พักหนึ่งครับ
ไม่ใช่หนูคุยอันเป็นผู้จัดการทำนู่นทำนี่ไม่ใช่ชาลียืนถือถุงก้มอยู่แบบนี้หรอไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ไม่ครับผมชาลีครับผมแมนมากครับเรียบร้อยสุภาพบุรุษใช่ครับผม
ชาลีเหรอ โอ้โหเก่งจังเลยนะชาลีของเรานี่
เรียบร้อย
เขาถามว่าหนูขุยอันตัวจริงสวยไหม
สวยครับผมเขาขาวครับผมสวยครับผมไม่หยิ่งครับ
อืม
ไม่ทำแบบหน้าตาแบบดูแบบตึงๆไม่มีครับผมยิ้มตลอดเลยครับ
ยิ้มตลอดใช่ไหมโอ้น้องอัธยาศัยดีใช่ไหมคะ
ส่วนชาลีครับผมใช่ครับ ใช่ครับส่วนจิงเหอนี่ไปแบบแสบๆน่ารักครับผมสู้หน้าชาลีเลยครับยืนคุยแบบต่อหน้าต่อตาเลยครับแบบไม่มีเขินไม่มีอะไรเลยครับ
อ๋อ อืม อืมเขาหาว่าน้องอ่ะน้องขุยอันน่ะไม่ตรงปกจริงไหม
สวยสวยครับเอาง่ายๆ
เขาสวยกว่าในกล้องอะค่ะ
มีคนถามมาเยอะมากเลยครับผมก็เลยบอกเขาไป
อ๋อ
ผมก็เลยบอกคนดูไปว่าถ้าไม่ตรงปกชาลีคงไม่ไปหารอบสองหรอกครับแล้วสวยครับผมขาวๆหน้าแหลมๆครับผม
อืมหน้าเล็กๆนะคะตัวเล็กๆไง
น่ารัก ยิ้มแบบ
ฉันตกใจว่าชาลีพาไปดูหนังผีเนี่ยฉันตกใจไงกาย
อ๋อไปดูบ้านผีสิงนะครับไปดูแบบ ไอ้คนที่มันเป็นผีครับแล้วก็หลอกแห่แล้วก็ให้คุยกันกับชาลีเขาตกใจแล้วก็จับมือกันวิ่งตอนนี้ครับ
เราจะไม่จับมือเราจะกระโดดกอดเลยนะคะ
เขาเขินกันมากเลยครับเขาแบบเขินกันมากเลยครับสองคนแบบยิ้มตลอดเลยครับ ส่วนชาลีนี่คือยิ้มแบบหน้าแดงเลยครับยิ้มแบบ
เออ เออเออเออ
โอ้โห เขินเขินคุยกันครับผม
พี่น่าจะจริงงั้นแหละเพราะว่าทั้งสองคนก็ต่างคนต่างขี้อายอยู่แล้วล่ะ
บ้านผีสิงครับยิบลี่เขาเรียกว่ายิบลี่หรือเปล่า
บ้านผีสิง
ขึ้นขึ้น ครับผมขึ้นไปก็เจอเลยครับเขายืนคุยกันอยู่ครับสามคน ยืนแบบเปิดเผยเลยครับไม่ได้ใส่หมวกไม่ได้อะไรครับ
โอ้หมายความว่า จริงแล้วล่ะเอาจริงแล้วล่ะชาลีของเรางานนี้
ใช่ใช่ครับใช่ครับสิงเหอน่ารักมากครับ แสบน่ารักใส่แว่นตาโคตรเท่เลย บอกเลยครับหล่อด้วยครับ
มีคนบอกแม่จินว่าเขาอ่ะยังไม่กลับเลยครูบอลอ่ะ
อ๋อ เห็นมีคนบอกว่าเขา น่าจะนอนพักที่พัทยาครับผมที่โรงแรมอะไรไม่รู้ครับ
อืม
น่าจะแบบ เอาเรื่องอยู่ครับชาลีครับผมไม่ได้แบบ
ถ้าขนาดนั้นนะ ไม่ธรรมดาแล้วนะ
โอ้ยไม่ธรรมดาจริงๆครับไม่ธรรมดาครับผมบอกเลยไม่ธรรมดาครับ
ฮะ
ผมยืนดูอยู่พักหนึ่งไม่ธรรมดาครับ
เฮ้ย เข้าขั้น เราคิดว่านะความคิดไอของเราอ่ะเราคิดว่าไม่ธรรมดานะถึงขนาดแบบว่า ไปเองนะคะไปด้วยตัวเองแล้วก็
คนที่ถามว่าตรงปกไหมถ้าไม่ตรงก็ชาลีคงไม่มาหากันหรอกครับ น่ารักครับผมตัวจริงน่ารักครับ
เรื่องตรงปกไม่ตรงปกนี่เราไม่สนใจอยู่แล้วนะคะเพราะว่ายังไงอ่ะหนูคุยอันสวยเกินปกอยู่แล้วแม่จินเชื่อแบบนั้นนะคะสายตาแม่จินเป็นแบบนั้นนะคะสวยมากด้วยนะคะตัวจริงเนาะ
นะครับ
เฮ้ยเขา ไม่ยอมกลับเลยนะ
ใช่ครับ น่าจะไปเที่ยวด้วยกันต่อหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันครับผม
ไปวันเดียวไม่พอ <laughs> คิดถึง บุกเดี่ยวแล้วก็น่าจะจริงจังแล้วล่ะทุกคนน่าจะเอาจริงแล้วล่ะแล้วก็ไม่ยอมกลับบ้านกลับช่อง <laughs> ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะชาลีสู้ๆนะคะ
คุณชาลีสวัสดีครับ
ลุยเลย ไงเธอไปเธอเกาะติดทุกสถานการณ์เลยหรือเปล่านี่ฮะ
ครับ ใช่ครับผม จังหวะที่ไปถ่ายนี่ชาลีเขาฉีกตัวออกมาให้ถ่ายเลยนะครับน่ารักมากเลยครับ
โอ้เขาน่ารักนะ
ครับผมน่ารักมากเลยครับผม
โอ้
เขาดีใจที่ได้ถ่ายรูปกับกายจอใหญ่ครับ พี่จินครับ
เฮ้ยเธอถ้าเป็นบางคนนะถ้าเป็นดาราบางคนเขาไม่ถ่ายรูปด้วยนะจริง
ใช่ครับ ใช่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 แล้วก็โค้งโค้งโค้งคำนับเหมือนพี่ตูนบอดี้สแลมครับผมโค้งอย่างนั้นเลยครับ
แล้วจริง
แล้วก็ไหว้แบบโค้งแบบ สวัสดีครับเดี๋ยวผมไป ถ่ายคลิปให้พี่ใหม่ได้วิกาก่อนนะครับเดี๋ยวผมมาทักทายใหม่นะครับ
โอเคครับผมโอเค <coughs> โอเค bye bye สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับคิดถึงครับผม
พี่เดี๋ยวถ้าเธออะไรเธอบอกฉันก่อนคนอื่นแล้ว
ครับผม
กายถ้ามีเรื่องอะไรบอกฉันก่อนคนอื่น
อ๋อได้ครับผม
เธอต้องทักมาเธอ
โอเคครับผมโอเคครับ
โอ้โอเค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 
คิดถึงครับผม
รีบมาบอกแล้วกันนะ
ครับ